สดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับ ระบบ Affiliate Plan ของผมใน TikTok Seller เนี่ยโดนปิดนะครับ สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่า 4 ออเดอร์ด้านบนเนี่ยผมจัดส่งล่าช้าในช่วงวันหยุดสงกรานต์นั่นเอง บวกกับออเดอร์ก่อนๆนะครับที่ผมเคยยกเลิกสินค้าไปบ้าง แล้วก็จัดส่งล่าช้าไปบ้างนะครับทำให้คะแนนร้านค้าเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ TikTok เลยปิดระบบ Affiliate Plan ของผมไปเลย ซึ่งผมถามทีม Support ไปเกี่ยวกับการกู้คืนระบบ Affiliate นะครับ ก็ยังไม่ได้คำตอบสำหรับใครที่เปิดแผนให้นายหน้า TikTok เนี่ยมาช่วยโปรโมทสินค้าของเรานะครับ มันจะขึ้นแบบนี้เลยถ้าโดนปิด สินค้าที่เราเคยตั้งค่าคอมไว้นะครับเนี่ยจะโดนปิดหมดเลยไม่พร้อมใช้งาน ซึ่งเท่าที่ผมได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าบางเรื่องเนี่ยเราสามารถอุทธรณ์ได้แล้วคะแนนร้านค้าเราจะไม่โดนหักนะครับ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่ผมเคยโดนละเมิดมาเนี่ยมีอยู่ 6 เคส แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยอุทธรณ์เลย เพราะว่าผมไม่รู้นะ แล้วก็เคสสุดท้ายเนี่ยไม่สามารถโต้แย้งได้นะครับ ระบบ Affiliate Plan หรือว่าให้นายหน้ามาช่วยขายเนี่ยมันก็เลยโดนปิดไปเลย ซึ่งวิธีการอุทธรณ์นะครับให้เรามาที่ความพร้อมของร้านค้าครับผม แล้วก็เลือกความพร้อมของร้านค้า หลังจากนั้นเนี่ยไปที่ตรงบันทึกการละเมิดครับ มุมขวานะครับ แล้วก็รายละเอียดการละเมิดเนี่ยเราสามารถกดคลิกเข้าไป แล้วก็กดอุทธรณ์ได้นะ แต่อันนี้เคสนี้เนี่ยผมอุทธรณ์ไม่ได้นะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าใครที่ทำนายหน้า TikTok แล้วเจอเคสแบบนี้ สินค้าไม่พร้อมจำหน่ายเพราะว่าละเมิดกฎ ผมคิดว่าส่วนใหญ่น่าจะโดนปิดโปรแกรม Affiliate Plan เหมือนผมนะครับ สินค้าที่เปิดให้นายหน้าเขาเอาไปโปรโมทเนี่ยมันก็เลยหายไป ผมก็อยากฝากเตือนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนนะครับว่าหมั่นเข้าไปเช็คด้วยนะ ว่าคะแนนร้านค้าเราเป็นยังไงเราไปละเมิดกฎหรือเปล่า ก็สู้ๆนะครับทั้งผู้ขายแล้วก็คนที่ทำ Affiliate